ทำไมจ๋อ จะเป็นสบงทำไม โอ้โห เอายืน ครับอันเดียวพอ ปล่อยปล่อยสิ ปล่อยสบง ไม่หนีหรอกไม่หนีหรอกโอ้โหชอบจังเลยทุเรียนนี่เหลือกับมือหนึ่งโยมจับสบงไว้เลยกินเอากินเอาเลย เดี๋ยวสิลูก หนูก็ปล่อยสบงก่อนดี โอ้ย แล้วก็เดี๋ยวเอาไอ้มือที่จับมาแล้วก็มาจับสบงก็เปื้อนอีกเด้ นี่ดูสิ ความมึนนู่นกินเอากินเอาเลยโอ้ยทุเรียนนี่ไม่ได้เลยเนาะถ้าเป็นอย่างอื่นไม่เท่าไหร่คุณโยมนะมานี่เรามาตรงนี้มา มา นี่อ่ะ <laughs> พอได้แล้วจะยิ้มให้เลยนะโอ้โหนี่คือสเต็ปของจ๋อนะโยมนะนี่เป็นของเขาแล้วนะเป็นของเขาแล้วนะคือถ้าไม่เป็นของเขาเนี่ย ยังไงก็ไม่ยิ้มคุณโยมนะยอมอะไรก็ยอมหมดแต่ถ้าเป็นของเขาแล้วเนี่ย ชิวๆเลยนะ จ๋า เอ้ยหันมานี่สิโอ้โหเล่นหันหน้านี้เลยเว้ย <laughs> ไอ้ลิงอ้วน <laughs> นะใช้มือนี้ถือคนเดียว นี่ นั่งกินแซ่บๆเลย นะเหลืออยู่2 ชิ้นเล็กๆก็เอามาฝากจ๋อ เฮ้ย อร่อยเลยลูก ฮะ ชอบจังเลย นะกับทุเรียนนี่ เป็นอะไรที่ชอบมากคนเดียว เอ้า <laughs> กลัวชิงแล้วไงฮะโอ้โหมึน กินแซ่บๆคนเดียว โอ้ยกูนี่ โอ้โห นะ น่ากินอร่อยเลยโยมเอ้ย ใคร มีทุเรียน นะเอามาฝากจ๋อบ้างนะโยมนะ เฮ้ย ดูสิ หมามา มองดูหมา หมาเข้ามาไม่ได้หรอกลูกกินเลย นะกินแซ่บๆคุณโยม อุ้ย <laughs> เหลืออันสุดท้ายแล้ว <laughs> พอดีหมาวิ่งตามมานั่งมองหมา แบ่งกันไหม นะ แบ่งกันไหม นะนั่งดูหมานะคุณโยมนะหมามา <laughs> หมามาหลายตัว วิ่งตามมา หมาก็จะมาดูจ๋อหรือเปล่า ฮะ เฮ้ยแซ่บๆ ใครบอกว่า ลิง เหม็นทุเรียนเนี่ยมาดูนี่นะจ๋อเนาะ โอ้โห แซ่บๆโยม โอ้โหหมดแล้วเว้ย <laughs> <laughs> จ๋อจ๋อ หมดแล้วนะโยมนะ เสร็จแล้วก็จะมาลงมาให้เกาให้ ชัวร์นานโอ้ย เพิ่งกินเมื่อกี้นี่เองลูกฮะ โอ้ย จ๋อจ๋อ ไอ้แม็กก็ไปหาสาวไม่กลับมาเหรอ ไม่ห่วงจ๋อเลยเนาะ โอ้ ไอ้จ๋อนอน นั่งเหงาคนเดียว เดี๋ยวบ่ายๆเดี๋ยวลูกเน่นก็มาแล้วลูก จ๋อเนาะ สบายคนเดียว ท่านประธานจ๋อ ที่นี่วัดหนองยาวใต้ ตำบลหนองยาวอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี <laughs> มาเยี่ยมจ๋อได้ตลอดนะโยมนะเข้ามาแล้วเจอแน่นอนนะ <laughs> จ๋อจ๋อ ยอมอย่างเดียวเลย <laughs> เอา <laughs> จ๋อจ๋อ บ๊ายบาย